Back, get in my lap. Snitch niggas better duck from the. Duck from the.
ข่าวกีฬาเด่นในรอบปีที่ผ่านมาวันนี้เป็นการสรุปผลงานของทีมชาติไทยชุดแชมป์ เอ เอฟ เอฟ Suzuki คัพ สองพันสิบสี่ ที่ต้องบอกว่าโชว์ฟอร์มเทพตลอดทัวร์นาเมนต์จนสามารถทวงแชมป์กลับคืนมาได้เป็นครั้งแรกในรอบ สิบสอง ปี ทีมชาติไทยภายใต้การคุมทีมของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในการแข่งขันรอบสุดท้ายกลุ่ม บี เริ่มกันที่นัดแรกทีมชาติไทยเอาชนะสิงคโปร์ สอง ประตูต่อหนึ่ง โดยได้ประตูออกนำไปก่อนตั้งแต่ แปด นาทีแรกจากมงคลทศไกร ก่อนที่จะมาโดนไครุนอัมรีโขกตีเสมอเป็น หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง แต่ก่อนหมดเวลา สอง นาทีไทยมาได้จุดโทษก่อนที่จะเป็นชาริลชปุยสังหารเข้าไปไม่พลาด ให้ไทยเอาชนะสิงคโปร์ สอง ประตูต่อหนึ่ง เก็บ สาม คะแนนแรกได้สำเร็จ นัดที่สองทีมช้างศึกลงสนามพบกับเสือเหลืองมาเลเซีย และก็ต้องเป็นฝ่ายตามหลังถึงสองครั้งแต่ทีมชาติไทยก็มาได้อดิศักดิ์ไกรสอนที่ลงมาเป็นตัวสำรองทำประตูตีเสมอ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ก่อนที่จะมายิงประตูชัยในนาทีสุดท้ายแซงเอาชนะมาเลเซียไปแบบสุดมัน สาม ประตูต่อสอง เก็บ หก แต้มเต็มการันตีเข้ารอบรองชนะเลิศแน่นอนแล้ว
Well done there. And Thailand have got the lead.
นัดสุดท้ายทีมชาติไทยพบกับเมียนมาทีมช้างศึกที่ส่งกำลังสำรองเป็นส่วนใหญ่เอาชนะไปได้แบบไม่ยาก สอง ประตูต่อศูนย์ โดยได้ประตูจากธนบูลเกษารัตน์และประกิตดีพร้อม พร้อมกับเก็บ เก้า แต้มเต็มจากชัยชนะ สาม นัดรวด ในขณะที่รอบรองชนะเลิศไทยต้องมาพบกับฟิลิปปินส์ที่สองของสาย เอ โดยเกมที่บุกไปเยือนในวันที่ หก ธันวาคมที่สนามริซาเมโมเรียลซึ่งเป็นสนามหญ้าเทียม และผลก็ปรากฏว่าจบลงไปด้วยผลเสมอกันไป ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ ก่อนที่จะกลับมาระเบิดฟอร์มท่ามกลางแฟนบอลที่เข้ามาให้กำลังใจกันเต็มสนามราชมังคลากีฬาสถานกว่า ห้าหมื่น คน ด้วยการไล่ถล่มเอาชนะไปแบบขาดลอย สาม ประตูต่อศูนย์ ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศกับเสือเหลืองมาเลเซียได้สำเร็จ
Duck from the
นัดชิงชนะเลิศนัดแรกที่ราชมังคลากีฬาสถานท่ามกลางแฟนบอลที่เข้ามาเต็มความจุของสนามเช่นเคย และทัพช้างศึกก็ไม่ทำให้แฟนบอลทั้งในสนามและทั่วประเทศผิดหวัง เมื่อโชว์ฟอร์มแบบที่แฟนบอลทั้งในประเทศและทั่วทั้งอาเซียนที่ได้ดูการถ่ายทอดสด ต่างยกย่องกันว่าเป็นนัดที่พิสูจน์ความเป็นสุภาพบุรุษลูกหนังอย่างแท้จริง เนื่องจากนักเตะมาเลเซียเล่นบอลหนักในทุกจังหวะ รวมถึงรูปแบบการเล่นที่เหนือกว่าทุกทาง โดยเฉพาะจังหวะต่อบอล ยี่สิบเจ็ด จังหวะก่อนที่จะหลุดไปยิงที่ถูกพูดถึงไปทั่วทั้งเอเชีย ก่อนที่จะเอาชนะไป สอง ประตูต่อศูนย์ จากการซัดจุดโทษของชาริล ชะปุยและเกริกฤทธิ์ทวีการตุนความได้เปรียบในนัดแรกก่อนที่จะบุกไปเยือนเสือเหลืองในนัดที่สอง และก็มาถึงเกมที่ทุกคนรอคอย ยี่สิบ ธันวาคมทีมชาติไทยบุกไปเยือนมาเลเซียที่สนามบูกิจจาริลท่ามกลางแฟนบอลเสือเหลืองนับแสนคน เริ่มเกมครึ่งแรกไปได้แค่ ห้า นาทีมาเลเซียขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์จากลูกจุดโทษของซาฟิกราฮิม สกอร์รวมตอนนี้ทำให้มาเลเซียไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสอง จากนั้นในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครึ่งแรกกองเชียร์เจ้าบ้านได้เฮอีกครั้งเมื่อนอชรุนตาลาฮาเปิดบอลจากริมเส้นฝั่งขวาก่อนที่จะเป็นอินดราปูตราที่บ่งเข้าไปให้มาเลเซียขึ้นนำไทยสองประตูต่อศูนย์กลับมาเล่นต่อในครึ่งหลังนาที ห้าสิบเจ็ด เสือเหลืองขึ้นนำสามประตูต่อศูนย์จากฟรีคิกนอกกรอบเขตโทษของซาฟิกราฮิมประตูรวมตอนนี้มาเลเซียแซงนำสามประตูต่อสอง จากนั้นนาที แปดสิบ ไทยมาได้ฟรีคิกนอกกรอบเขตโทษสารัชอยู่เย็นปั่นด้วยขวาไปโดนนายทวารของมาเลเซียปัดออกมาเข้าทางชาริลชะปุยตามซ้ำเข้าไปให้ไทยไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสามรวมเสมอกันสามประตูต่อสามแต่ว่าทีมไทยได้เปรียบอเวโกทันที และถัดมาแค่หกนาทีแฟนบอลชาวไทยได้เฮกันสุดเสียงเมื่อเมสซี่เจชนาธิปสงกระสินกดด้วยซ้ายเข้าไปแบบตะข่ายแทบขาดให้ไทยไล่มาเป็นสองประตูต่อสามประตูรวมไทยนำสี่ประตูต่อสามก่อนที่จะจบเกมด้วยสกอร์นี้ ส่งผลให้ทีมชาติไทยประตูรวมเฉือนชนะเสือเหลืองมาเลเซียไปสี่ประตูต่อสามคว้าแชมป์ เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพมาครองได้เป็นครั้งแรกในรอบ สิบสอง ปี และก็เป็นแชมป์รายการนี้สี่สมัยสูงสุดเท่ากับทีมชาติสิงคโปร์ โดยหลังจบเกมการแข่งขันโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าโค้ชทีมชาติไทยซึ่งกลายเป็นคนแรกที่คว้าแชมป์ได้ทั้งสมัยเป็นนักเตะและโค้ชออกมาขอบคุณนักเตะไทยทุกคนที่ไม่ยอมแพ้ง่ายๆอย่างไรก็ตามระหว่างพักครึ่งแรกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้ารับสั่งให้ราชเลขาโทรศัพท์ทางไกลมาถึงนายเกษมจริยวัฒน์วงศ์ผู้จัดการทีมชาติไทยเพื่อทรงพระราชทานกำลังใจให้กับนักฟุตบอลไทยให้สู้ต่อซึ่งทำให้ทุกคนมีกำลังใจและลงสู้ต่อจนกลับมายิงได้สองประตูและก็คว้าแชมป์ไปได้ในที่สุด ภาพเหตุการณ์ที่มีแฟนบอลไปรอต้อนรับฮีโร่ที่สนามบินดอนเมืองรวมไปถึงการแห่ถ้วยแชมป์ฉลองตามเส้นทางไปจนถึงสนามศุภชลาศัยโดยที่มีแฟนบอลให้การต้อนรับอย่างคับคั่งไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเกิดขึ้นบ่อยๆจะว่าไปแล้วขุนพลช้างศึกภายใต้การคุมทัพของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนสามารถเรียกศรัทธาจากแฟนบอลไทยกลับมาได้อีกครั้งมีหลายปัจจัยด้วยกัน เหตุผลข้อแรกในเรื่องของตัวกุนซือซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองโดยความที่เป็นต้นแบบของนักเตะหลายคนในทีมชุดนี้รวมไปถึงทัศนคติความคิดและที่สำคัญระเบียบวินัยที่พกติดตัวมาตั้งแต่ยังโลดแล่นอยู่ในสนามนั่นจึงทำให้นักเตะในทีมชุดนี้ทุกคนปฏิบัติตัวอยู่ในกฎที่กุนซือรายนี้วางเอาไว้อย่างเคร่งครัด ปัจจัยที่สองที่ทำให้ทีมชาติไทยกลับมายืนในจุดนี้ที่ทำให้แฟนบอลกลับมาสนใจอีกครั้งคือรูปแบบการเล่นอดีตศูนย์หน้าจอมตีลังกาเข้ามาปรับระบบการเล่นรวมไปถึงทัศนคติแบบมืออาชีพให้กับนักฟุตบอลไทยโดยสไตล์การครองบอลเหนียวแน่นออกบอลเร็วสภาพความฟิตการควบคุมอารมณ์รวมไปถึงสิ่งสำคัญก็คือเรื่องทีมเวิร์กและสปิริตของทีมที่สำคัญกว่าเรื่องส่วนตัว อย่างไรก็ตามเหตุผลที่ทำให้ทีมชาติไทยชุดนี้แข็งแกร่งก็คงจะหนีไม่พ้นลีกฟุตบอลอาชีพ การที่ลีกฟุตบอลในประเทศไทยมีการแข่งขันกันสูง ทุกสโมสรทุ่มงบประมาณเพื่อความสำเร็จ ทั้งการทุ่มซื้อนักเตะต่างชาติ การเน้นปั้นดาวรุ่งขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ จะเห็นได้ว่าช้างศึกชุดนี้เป็นทีมผู้เล่นอายุน้อยทั้งเมสซี่เจชนาธิปสงกระสิน อดิศักดิ์ไกรสร นฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดม พีรพัฒน์โนชัยยา ชาริวชปุย และเกริกฤทธิ์ทวีการ ทีมชาติไทยกำลังเดินหน้าสร้างความสำเร็จอย่างมั่นคง ซึ่งนั่นถือเป็นนิมิตหมายที่ดีในวงการฟุตบอลไทยว่าจะกลับมาคึกคักและมีชีวิตชีวาอีกครั้ง โดยเป้าหมายสำคัญต่อไปนี้ต้องมองไปทีละขั้น เริ่มจากการติดท็อป สิบ ของเอเชียให้ได้ แล้วค่อยไปมองถึงฟุตบอลโลก ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว ทีมข่าวกีฬาสปริงนิวรายงาน
Snitch niggas better duck, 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 duck.